ขอเสียงช้างครับหนึ่งที เฮ้เฮ้เฮ้ กิจกรรมในช่วงต่อไป ขออนุญาต ประกวดดาวช้างประจำวัน เสาร์ที่ 7 ธันวา ขอแค่ 7 คนเด้อ ขอแค่ 7 คนที่แต่งตัวตามธีมของเราในวันนี้ คือธีมลายสก๊อตนะครับ
7 คนสมัครตรงไหนครับ
สมัครตรงนี้เลยกับ
สมัครตรงนี้
พี่กางเกงแดง
พี่แบทดูเอาแค่7 คนพอ
ต้องพูดกันขึ้นมาได้
ได้เลย
ให้เวลาคนละ 30 วินาที ตัดสินกันด้วยดอกกุหลาบเด้อ
พี่เดี๋ยว ไอ้เพื่อนผมเนี่ยมันถามว่า
ครับ
กูมาลานกลางเต็นท์หรือกูมางานอะไรวะเนี่ย พี่มาร์คใจเย็นนะครับผมกลัวพี่ตกเวทีมากครับ
มาครับมาครับ เรามาทำความรู้จักกับหมายเลข 1กันดีกว่า เชิญครับ ไม่อยู่ฝั่งโน้นเจ้
พอแล้วครับ
ลุย
สวัสดีค่ะ โอ๊ยดังกว่านี้ได้ไหมอะเสียงกรี๊ดอะ ชื่อเล่นชื่อเจสสิก้า ชื่อจริงชื่อ คิดไม่ทัน ขอโทษ ก็ คือแนะนำตัวว่าอะไรดีอะไม่รู้ว่าแต่ว่าหนูแซ่บสุดในนี้แหละ
แซ่บสุดในนี้เสียงปรบมือให้กับหมายเลข 1ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อครีมนะคะสโลแกนประจำตัวเลย เนินอกไม่เท่าไหร่ เนินอย่างอื่นอลังการค่ะ
ว้าวเนินอกไม่เท่าไหร่เนินอย่างอื่นอลังการค่ะเสียงปรบมือให้กับหมายเลข 2ด้วยครับหนึ่งที่
ชื่อโบค่ะ มาจากอยุธยาอยุธยาแซ่บมากค่ะท้าให้ลอง
ยุทธยาแซ่บมากค่ะท้าให้ลองเสียงปรบมือกับหมายเลข 3
สวัสดีค่ะ ชื่อปาล์มนะคะ อยุธยาไม่ได้มีดีแค่โรตีสายไหมนะคะ
อยุธยาไม่ได้มีดีแค่โรตีสายไหมอันนี้มาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย หมายเลขต่อไปหมายเลข5เชิญครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแหม่มค่ะ สวยโสด แต่ก็ไม่ได้มีอะไรดี ถ้าใครอยากให้ดอกกุหลาบก็ช่วยมาให้ที่คิวค่ะ
เสียงปรบมือให้กับหมายเลข5 5ใช่ไหมโอเคหมายเลขต่อไป
สวัสดีค่ะ
ดอกไม้ตอนนี้ยังมอบไม่ได้เด้อดอกไม้บอกก่อนยังมอบไม่ได้เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวผมจะมีเวลาให้มอบ ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข6อีกหนึ่งที่
หนูชื่อเอนะคะ หรือเรียกสั้นว่าเอเอรู้สึกดีค่ะ
เอรู้สึกดี
วันนี้ฉายาประจำตัวหนูก็คือ ไม่เด็ดหรอกพี่ ลองขยี้ดูไหมคะ
ไม่ได้หรอกพี่ลองขยี้ดูไหมคะ เสียงปรบมือกับหมายเลข6หมายเลขต่อไปเชิญ หมายเลข7เชิญครับ
สวัสดีครับ ชื่อบิงโกครับ ดื่มไม่เก่งครับ แต่ดื่มไม่หยุด
ดื่มไม่เก่งแต่ดื่มไม่หยุดน้องบิโกหมายเลข7หมายเลข8เชิญครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปาล์มนะคะ ถึงตัวจะเล็กแต่อย่างอื่นไม่เล็กนะคะ
ถึงตัวจะเล็กแต่อย่างอื่นไม่เล็กนะคะ ได้ทำความรู้จักกับผู้เข้าประกวดทั้ง8ท่านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองถามอะไรไม่เล็ก
ใจอาจจะเป็นในเรื่องของหัวใจที่ไม่เล็กใช่
โอ้ใจใหญ่ใจใหญ่ พี่ลอง
ตอนนี้ดอกไม้ของพวกเรายังขายกันอยู่เด้อ เฮ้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 อ้าวอ้าวอ้าวดอกไม้ยังเหลืออยู่ใช่ไหม ดอกไม้ยังเหลืออยู่เด้อเพื่อนเพื่อนพี่พี่
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ชาวช้างแคมป์ช่วยอุดหนุนกันหน่อยเด้อ ร่วมสนุกกันเด้อ
ยังไม่หมดดอกกุหลาบเรายังไม่หมดนะครับ
เยอะว่ะ เยอะว่ะ ช่วยกันหน่อยครับเพื่อนๆพี่ๆช่วยกันหน่อย ดอกละ10 บาท
เดี๋ยว พี่ต้องซื้อเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราติดแล้วไม่สามารถซื้อได้อีกนะครับ
เยอะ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 
เยอะเยอะเยอะ
ยังมีอีกไหมครับยังมีอีกไหมครับ
ผู้เข้าร่วมประกวด
ได้รับรางวัลปลอบใจคนละ1กระป๋องนะครับ
โอเค
เยอะ เช็ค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 ก่อน เอาในระหว่างเด้อ ยังขายดอกกุหลาบกันอยู่เด้อ ดอกละ10 บาท ซื้อได้สูงสุดคนละ10 ดอกเท่านั้น
ผมซื้อ11
ตอนนี้
ดอกได้ไหม
ห้ามเราไม่ขาย
อ๋อขายแค่10โอเค
ได้ครับ ผู้เข้าประกวดโยกไปโยกไปอย่าให้เห็นผู้หญิงเด้เฮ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 ้ เยอะ
ไม่ชอบใคร ซื้อได้เลย เราให้อีกแค่ 2 นาที
เฮ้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 
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ
หมดหรือยังดอกกุหลาบยังได้อยู่
ยังได้อยู่ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้หมด
ใกล้หมดแล้วครับ ไม่ได้หมดไม่ได้ดอกกุหลาบหมดนะตังค์หมด
หมดเวลาเราสองคนนี่เนาะ
ตังค์หมด
เฮ้เฮ้เฮ้ เอาละอย่าให้ใกล้หมดเวลาเด้อจบเพลงนี้เด้อ
จบเพลงนี้จบเพลงนี้ อ่ะเริ่มให้
แจกกันไปเริ่มไปเลยครับจากเพลงนี้เอา
เลย เริ่มเลยครับเริ่มเลยเริ่มให้เลย โอ้
ระวังตกเวทีด้วยเด้อระวังตกเวทีด้วย
ย ใจเย็นระวังตกนะครับระวังตกนะครับ
ให้กับคนที่ชอบให้กับคนที่ชอบ
กุหลาบไปถือไว้ในมือเพื่อนไม่ได้คะแนนนะครับ
เดี๋ยว เยอะป่ะ
ยาวไป
หมดหรือยัง หมดหรือยัง
ยังไม่หมดครับผมเห็นพี่ผู้หญิงยังถืออยู่หลายดอกครับ
มอบกันมาเดี๋ยวบอกน้องๆ
พอดีพี่ไม่มีตังค์ครับข้าวยังไม่ได้กินเลยเนี่ยแสบท้องไปหมดแล้ว
จบแล้ว
ที่สอง
รางวัลที่2 12กระป๋อง
รางวัลที่สอง
8กระป๋อง
รางวัลปลอบใจผู้เข้าประกวด
1กระป๋องคนละ 1ท่านนะครับผม
โอเค77 คู่โอ้โหตายแล้วมึงเอ้ยไม่เป็นไร
77คู่
เราตังค์เยอะแจกแม่ง2 คนเลยอันดับ2เท่ากันมา อันดับ2เท่ากันให้หมด
อะไรดับ
อันดับ 3เท่าไหร่ครับพี่
61
อันดับ3คนไหน
นี่นะ
อันดับ3พี่องค์ผาครับ ขอเชิญพี่มอบรางวัลให้ผู้ร่วม เข้าร่วมการแข่งขันหน่อยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่ร่วมสนุกด้วยกันนะครับ ขอบคุณร่วมสนุกด้วยกันนะครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ เราจะมอบให้ คนที่ได้อันดับ3ก่อนนะครับอันดับ3ได้อะไร
8กระป๋องครับผม
8 กระป๋อง อันดับ3นะครับขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ
เพื่อนๆมาช่วยรับด้วยเด้อ
พี่มอบหน่อยพี่มอบหน่อย เฮ้ย เท่าไหร่ละขออนุญาตนะครับเอารางวัลที่
สอง
เหลือเชื่อมาก
มีสองคน
วันนี้มี2คน77เท่ากัน
นั่นหมายความว่าคนละ12กระป๋อง
ให้ทั้งคู่
เราพอไหมเรา
ไม่พอเราไปหามาดิ
เอามาเติมเอามาเติม
เราต้องหามา
ได้มาคนละ12กระป๋อง
คนละ12กระป๋องนะครับเดี๋ยวให้พี่วังผาเป็นคนมอบนะครับ
คือจริงๆแล้วอ่ะ
ยังไงพี่ยังไง เดี๋ยวใครทอดอะไรวะทำไมมันหอมจังวะ
ใช่หิวเลย
หิวข้าวเลย
โอเคมา
พี่ก้องครับอันดับ2พี่ก้องครับ
สองอันดับ 77กระป๋องเท่ากัน
เท่ากัน
โอเคครับ
เราให้ทั้งคู่เลย
คนละ12กระป๋องเด้อรับรางวัลด้านนี้เสียงปรบมือเด้อ
คนละ12 กระป๋องนะครับ ให้เพื่อนหมายเลขอันดับที่2ด้วยครับ
รับก่อนรับก่อนเด้อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีอีกอันนี้รับเดี๋ยว
โอเค
ต่อไปคือ
อันดับหนึ่งดาวช้างแคมป์ประจำวันที่ 7 ธันวาคมในค่ำคืนนี้พ.ศ.
เดือน พศ
2567 ป่ะ
ถูกต้องนะครับ
เกือบจำไม่ได้
โอ้ เดี๋ยวเธอไม่ได้
โอเค
เดี๋ยว หนูพี่ขอดอกกุหลาบคืนก่อน
ครับ มาทางนี้เลยมา
มาทางนี้มาหาพี่เขาก่อนมาหาพี่เขาก่อนแนะนำตัวหน่อยแบบว่าความรู้สึกเป็นยังไงเราดีใจไหม
สามารถฝากลงฝากร้านสามารถ
ฝากอะไรอีก
พูดอะไรก็ได้ตรงนี้สำหรับเรา
ที่อยากจะพูด
ดาวช้างแคมป์ค่ำคืนนี้เชิญครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ อย่างที่แนะนำไปเบื้องต้นแล้วเนาะชื่อว่าครีมนะคะ
โอ้โห
อันนี้คือมาจากสมุทรปราการนะคะ หากพี่ๆท่านไหนที่อยู่ณลาน ช้างแคมป์ณตรงนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหาการ renovate บ้าน หรือกำลังสร้างบ้าน ทางบ้านมีบริษัท TW Construction นะคะสามารถติดต่อได้เลยนะคะเดี๋ยวจะขอ
โอ้โห ขออนุญาตหักสัก 5% นะครับ
หักหน้าที่จ่าย 3% พอค่ะพี่ โอเคนะคะ
เต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อยเพลงหนึ่งเพลงหนึ่ง
ยกหน่อย
ดนตรีมา
เสียงปรบมือให้กับดาวช้างแคมป์ค่ำคืนนี้อีกหนึ่งที ไป คาราบาวมากันเลยทีเดียว
ขอเสียงปรบมือให้กับดาวช้างแคมป์นะครับประจำวันที่7 ธันวา ขอเสียงปรบมือด้วยครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เพื่อนใจดำไม่มีใครช่วย